เอาละค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Cheesecake Sunny นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Deeeer Simulator นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำการ ปลิดชีพเจ้าโคอาลามัส <laughs> ไม่ใช่โคอาลามัส เป็นโคอาลาที่กำลังเกาะตึกอยู่นะเห็นไหมกำลังเกาะตึกอยู่ตรงนั้นน่ะ ก็คือเรา ต้องฟาร์ม ให้ได้มากที่สุดก็คือต้องฟาร์มอาวุธมาเยอะๆ เพื่อจะต่อกรกับมันไง ตอนนี้เราก็มีชุดอะไรนะ ที่ว่าใส่ที่ขาเนี่ย กวางเขาเรียกว่าอะไรอะ รองเท้าของกวางอะเออ คือก่อนหน้านี้เราก็ยิงอะไรนะ ยิงตึกแล้วก็ปล่อยให้สมบัติมัน ก็นั่นแหละ ก็คือเรา อะไรนะ เรายิงตึกไว้แล้วก็ปล่อยให้สมบัติมันอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วเราก็ค่อยมาทีหลังตอนอัด <laughs> มาเก็บทีหลังตอนอัดเออ เนี่ยเราจะยิงอย่างนี้แหละ ยิงไปเรื่อยๆจนกว่าแบบสมบัติมันจะร่วงลงมา เนี่ยเนี่ย ยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อยฟาร์มให้เยอะที่สุดเพราะว่าแบบว่าเลเซอร์ของของอะไรนะโคอาล่ามันเป็นเลเซอร์ไง มันเร็วมาก เราต้องแบบ ฟาร์มอาวุธเยอะๆ ไม่รู้ว่าโคอาล่ามันจะอึดไหมแบบว่า มันจะตายยากไหมนะเออ ถ้ามีอาวุธเยอะๆมันก็ยังจะแบบสามารถ อันสู้กับมันได้ไงเออ ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆเราฟาร์มให้มันเยอะเท่าที่จะฟาร์มได้ อ่า แล้วหลังจากที่เรายิงเสร็จเราก็จะเก็บอุปกรณ์ ตอนนี้กุญแจเรามีตั้งสิบอันแล้วนะ ก็คือกุญแจได้เยอะมากดูสิสมบัติเต็มเลยเห็นไหมข้างล่างอะ มีเป็นแผงเลย เดี๋ยวโคอาล่าแกจะต้องเจอดี ตาก่อนๆนี่แกแบบทำได้แสบมากเลย อันนี้คือ อะไร อันนี้ระเบิด อันเนี้ย ปืนเหมือนกัน ปืนอะไรไม่รู้ ปืนอาก้าเหรอ <laughs> กุญแจ ปืนอีกแล้ว ตอนนี้แบบกวางมีอาวุธเต็มไปหมดเลยนะ ระเบิด โอเค เราต้องดูแล้วเราดูสิ ดูดิ ดูแบบเรายิงจนมันอันนั้นอะเห็นไหม เนี่ย เราจะขึ้นมาที่นี่ ชึบ แล้ว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาใจเย็นก่อนปลาปลา โอ้ปลา โอ้โห ปลาแบบแบบปลาบอกไม่เย็นละ ไม่เย็นละ โอ้ย เอาไงดี ลงก็ได้ ลงก็ได้ ก็คือจะ ยิงจากอันนั้นไง ยิงจากตรงนี้ก็ได้ เออ เนี่ยถึงเลยถึงเลยถึงเลยวิ่ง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 โอ้โห มันเร็วมากนะเลเซอร์มันเนี่ยโอ้ยติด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 โอ้โหโอ้โหวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน ตอนนี้หัวใจเราแบบดูสินิดเดียวเองอะ เอาจริงๆนะถึงมันจะเต็มมันก็โดนทีเดียวร่วงแล้วอะ โอ้โหเลเซอร์แบบหักเหมากเลยครับ เอาแล้ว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 แกไม่รอดแน่ไอหมีโคอาล่าเดี๋ยวแกจะเจอดี ยิงอย่างตรงนี้ก็ยังได้อะบอกเลยยิงอย่างตรงนี้ก็ได้นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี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 ่โอ้โหมันจะยิงมาอีกเหรอโอ้โห อ่าเรียบร้อย แกเสร็จฉันแล้วไอ้โคล่าแกคิดว่าแกเก่งนักหรือไง เฮ้ย นี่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 ยิงซ้ำยิงซ้ำยิงซ้ำเลยอะไรอะโคล่าบอก อะไร เหมือนเหมือนเหมือนมันเหม็นอะแล้วมันก็แบบเอามือปิดอื้อหือกลิ่นนี่รับไม่ได้ หมายความว่ายังไงอะ เรียบร้อยแล้วนะ นี่ไงนิ่งสนิทเลย ไม่นิ่งสิ ตึกนี้ยังยิงยิงได้ไหมอะ โอ้ตึกนี้ก็ยังยิงไม่ได้เอ้ย อย่าขยับอย่าขยับ เออ เมื่อกี้รถน่าจะขี่มาแล้วมันไปโดนโคอาล่ามันก็เลยขยับเนาะนึกว่ามันยังไม่ตาย ระเบิด เป็นไงล่ะตอนนี้ข้าเป็นสุดยอดนักรบ อืมตึกนี้ก็ยังอึดนะแบบ มันยิงไม่พังอะ สถานีตำรวจก็ยังยิงไม่ได้ เออยังยิงไม่ได้ ตอนนี้เราก็ ยิงต่อไปยิงต่อไป ทำให้มันวินาศสันตโลให้หมด เปียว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  ตอนนี้แบบเราครองเมืองแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ปลานั้นเดี๋ยวเราจัดการ มันคือปลาอะไรนะมันมันไม่ใช่ปลาดุกมันไม่ใช่ปลาช่อน เนี่ยนะ มันคือปลาอะไรนะเป็นฉลามนะใช่ไหม ใช่ใช่ไหมแต่ว่าหน้าหน้ามันเหมือนฉลามอันนั้นอะฉลามอะไรอังอะไรนะดังขึ้น ดังขึ้นออสเตรียอะไรสักอย่างนี้แหละที่มันเป็นฉลามพันธุ์ดึกดำบรรพ์อะ ดังขึ้น ออสเตรีย คือหน้าเหมือนเลยนะแต่หางไม่ใช่หรือว่าใช่วะ ไม่รู้อ่ะมันโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาใกล้มาใกล้มาใกล้ คลิปนี้นะจ๊ะ อี พี นี้นะจ๊ะเราจะแบบทั้งโคอาล่าทั้งไอ้ดังขึ้นเนี่ย คือหน้ามันใช่เลยนะเว้ยหน้ามันเป็นแบบไม่แบบไม่เชื่อลองไป search ดู ดังขึ้นออสเตรีย มันเป็นสายพันธุ์ของ ฉลามดึกดำบรรพ์อะ ลองลองดูลอง search ดูอะจะเห็นเลยว่าแบบหน้าอย่างนี้เลย หางอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าวะ แต่บางบางสายพันธุ์ก็หางแบบคล้ายฉลามนะ บางสายพันธุ์ก็หางแบบเนี้ยเราก็ไม่แน่ใจว่ามันมันแยกประเภทหรือเปล่า ต้องวิ่งมาไกลอีปลาอันเนี้ยมันมันเร็วมากโอ้ยโอ้ยโอ้ย สยองจัง <laughs> แอบน่ากลัวนะ คือหน้าตามันน่ากลัวอยู่แล้วไง โอ้โหแล้วมันเคลื่อนที่เร็วมากโอ้ยอย่าเพิ่งพี่ แกกินควันฉันเข้าไป เฮ้ยรอบนี้ฉันไม่ ฉันไม่ยอมแล้วนะเว้ย ไอปลาดังเคิลโอ้โหรถ รถมันมันตั้งอะ เราต้องไกลๆแล้วก็ยิง แต่มันเร็วมากเอ้ยเรียบร้อย กลายเป็นปลา กลายเป็นปลาอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะปลาที่มันหั่นเป็นครึ่งๆอะ <laughs> เอาไปทำแป๊ะซะ แป๊ะซะดังคา สมบัตินี่ก็แบบทำไมมันต้องลอยด้วยอะมันเอาไม่ได้ก็จริงมันยากอะมันต้องกระโดดแล้วมันก็ต้องกด ให้มันเร็วที่สุดอะ เดี๋ยวเดี๋ยว กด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 เออ โอ้ ก็ปืนอันอันที่ได้คือได้มาก่อนหน้านี้ โอ้ว่าดีจะตกดินละ คือตอนนี้มันโล่งมันโล่งโจ้งเกือบหมดเลยนะในเมืองอะก็คือเราแบบ เออ เพิ่งสังเกตคนก็หายไปด้วยนะใช่ไหม พอแบบ อะไรอะ คาตานะ มันเรียกว่าคาตานะเนาะ มันไม่ใช่ดาบซามูไร ซามูไรมันเป็นชื่อนักรบ ดาบอะมันชื่อว่าคาตานะแม่นบอ คนไทยก็ติดปากเลยเรียกว่าดาบซามูไรจริงๆมันเรียกว่าดาบคาตานะ ซามูไรเป็นนักรบของเขาโอ้แต่มันฟันได้แค่ครั้งเดียวอะแบบชึบชึบอะ แต่ไม่รู้ damage มันสูงไหม เราไม่เอาไปนะ นึกว่ามันจะฟันแบบฟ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 บเร็วๆอะ กุญแจ เออไอตรงเนี้ยเราแบบ เคยลองเล่นแล้วมันไม่ได้อะไอ้วงล้อไม่ใช่วงล้อสิมันที่เป็นถนนม้วนขึ้นสูงอะเออยิงไม่หมดโอ้ยนี่มันใจนะเนี่ย มีสมบัติดอกไหม ไม่มีหรอ ไม่มีก็ไม่เป็นไรเราจะฟังให้มันวินาศศัตรูเอ้ยเอ้ยอันนี้มีอันนี้มีดูซิว่าได้อะไร อะไรอะปืนเป็นปืนเหมือนกันนะน่าจะเป็นปืนกลมันเรียกปืนอะไรอะที่มันยิงรัวๆปืนกลเหรอไม่รู้ ทำให้หมดตอนนี้ให้มันโล่งโจ้งให้มันโล่งๆโจ้งๆเพราะว่าเราชนะแล้วไงเราจัดการพวกนี้ได้อยู่แล้ว รถรถก็ไม่ต้องมีต้องมีคันในเมืองเนี่ยไอ้ตึกนี้มันพังไม่ได้จริงๆนะเว้ยความจริงมันก็ไม่พังอ่ะ อืม มาได้เลย ปืนมันก็ปืนมันก็มีแค่นี้แหละแต่มันก็แค่จะเพิ่มจำนวนใช่ปะแบบถ้ามันเป็นปืนอันเดียวกันอ่ะ มันก็จะแบบทำให้สามารถยิงแบบได้เยอะๆใช่ไหมไม่รู้ว่าเราเอาแต่ก็น่าจะใช่แหละ ปืนละพอมันยิงมันจะแบบว่าเหมือนเรามีปืนอันนี้หลายกระบอกไงเดียวกันไงประมาณนั้นนะมั้งหรือเปล่า ไม่รู้อะเออคิดไปเองมั้ง เรียบร้อย นี้ด้วยยิงไม่ให้หมดก็แต่เราก็ยังมีนะแต่คนไม่เจอเลยอะว่าแบบว่าสิ่งปลูกสร้างอาคารอะไรที่เราแบบพังอะ พังออกไปหมดใช่ไหมคนก็เริ่มหายนะคนน่าจะคนน่าจะหนีมั้งเพราะว่าคนเราไม่สามารถโจมตีหรือว่าทำอะไรได้นะแต่เราสามารถควบคุมให้คนมาเป็นพวกของเราได้ก็คือไปใกล้ๆคนแล้วก็เอาเขากวางให้เขาใส่อะเขาก็จะมาเป็นพวกเราเลยดีแต่ว่าทำอะไรได้ก็คือก็ทำได้แค่ชนนะแบบวิ่งชนสิ่งของนะแค่นั้นแหละช่วยเราเหมือนปลานี่แหละเหมือนปลาที่มันมันว่ายรอบตัวเรานี่แหละก็ช่วยได้ประมาณนั้นแหละ เราจะสำรวจไปเรื่อยๆนะว่าแบบมันจะมีอะไรดีๆไหมพังมันให้หมด นี่คือภารกิจพังตึกพังพังอะไรอะ บ้านช่องชาวบ้าน พูดมากก็เหนื่อย อืม มันจะอะไรอีกนะมันจะทำอะไรดี ระหว่างที่เราคิดไปคิดมาเราก็ไปดูอ่าคนต่างชาติเขาเล่นนะ คือแบบว่า เราเอา เอาหมาน่ะให้ไปใส่ปุ่มนู้นเออเราใส่ไปแล้วนะแล้วก็เรามาเหยียบอีกปุ่มนึงมันก็จะ เป็นประตูเว้ยเนี่ย ไปประตูมิติ เออ มันจะเป็นประตูมิติเว้ย แล้วเราจะสามารถไปอีก อีกอะไรนะ อีก อีกเมืองหนึ่งได้อะ อีกโลกหนึ่งได้อะ คือน่าจะเป็นโลกอะไรนะ ที่มันเป็นอนาคตไหม คือเราเคยเห็น เห็นคนต่างชาติเขาเล่นนะ เราก็แบบ อืม นั่นแหละ แต่ว่าประเด็นก็คือเราออกไปแล้วตอนที่เราออกไปอะ เราออกไปแล้วเราก็เล่นโซเชียลนู่นนั่นนี่ ก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องมาเริ่ม เริ่มเก็บใหม่หมดเลย เออ แต่ว่าของที่ปลดล็อกได้จากกุญแจมัน มันจะยังอยู่นะ เราสามารถกลับไปเอาได้ แต่ว่าพวกปืนพวกอะไรที่ ที่ต้องฟาร์มเอาอะ ต้องเริ่มเก็บใหม่หมดเลย อุ้ย กวางหัวสัก มันต้องเริ่มเก็บใหม่หมดเลยอะ ใช่ ก่อนที่เราจะไปประตูมิติ เราก็เริ่มใหม่หมดเลย ใช่ ปลานั้นเราก็ยิงไปแล้ว รอบนี้เราจะไม่ทำอะไรพวกปลานะ พวกปลากับโคอาล่าเราจะปล่อยเข้าไป เรามุ่งเป้าไปที่ประตูมิติก็พอ ตอนนี้เราพยายามเอาไอ้สมบัติเนี้ย เอ้ย มัน <laughs> เมื่อกี้มันยังขึ้นเป็นเรือสมบัติอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ต้องกระโดดเหมือนเดิมใช่ไหม เมื่อกี้เดินผ่านมันยังมีอยู่เลย กุญแจ เอ๊ะ ทำไมกุญแจมันลดอ่ะ คือเราสังเกตแบบกุญแจแบบเหมือนกับว่ามันขีดจำกัดอยู่แค่สิบอันปะ พอเราเริ่มเก็บ จะเป็นอันที่สิบเอ็ดอ่ะ มันก็จะรีไปไปเป็นเก้าเลยอย่างนี้เหรอ แสดงว่ากุญแจเก็บได้แค่สิบอันสินะ พอเราเก็บไปอันนึงมันก็จะลดลงไปอีก มาฟาร์มมันให้หมดนี่แหละ ระเบิด ตามกำแพงนี่ดอกของดีเยอะเลย แต่คือ สมบัติมันชอบตกลงไปด้านล่างไม่ก็ลอยอยู่กลางอากาศอะ แล้วมันก็ไม่ได้เอาง่ายๆนะ เออ เอามันให้หมด เอามันให้หมด เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังคงห่างไกล เวลาพาเราให้ไกลกัน รู้บ้างไหม คนใดยังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไร น้ำตามันยังไหลออกมา กาลเวลาทำให้ใจของเราเป็นพันในวัน เรื่องเอาเพลงอะไร เพลงอะไรดี คือระหว่างฟังพอร้องเพลงไม่รู้จะพูดอะไรแล้วว่ะ เออ อยู่ และนี่คือสิ่งที่แกงเล่นเหมือนกับอะไรนะ พูดเบาๆแต่แบบตั้งใจฟัง เอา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 เพลงอะไรดี เพลงเพลงฝรั่งร้องไม่ค่อยถูกอะ ไอไอเอาเพลงไทยแหละ เพลงไทยร้องไม่ค่อยถูกเลย เอาเพลงอะไรมันก็เพลงช้าๆสบายๆอะไรแบบเนี้ย กว่าเราจะฟังเสร็จไง เอาเพลงเธอใหม่ดีกว่า แต่ว่าเริ่มร้องตั้งแต่แรกดีกว่าเนาะ โอเค พูดไป พูดไป พูดคนเดียวสิ อยู่ไกลจนสุดสายตา ไม่อาจเห็นว่าเราใกล้กัน และทุกครั้งหัวใจฉันยังคงไหวหวั่นกับความทรงจำ นึกถึงครั้งแรกเราพบกัน เธอและฉันไม่เคยต้องไกล ในวันนี้ฉันต้องเผชิญความไหวสั่นอยู่ภายในใจ ว่าการที่เราใกล้กัน ว่าหัวใจจะเปลี่ยนผัน ไป
ฝนพรำเปลี่ยนบางครั้งฉันพบเธอแววตาของเธอยังคงเก็บอยู่ในใจไม่ลืมรักเรายังไม่เก่าลงใช่ไหมไม่กาลเวลาหมุนไปเปลี่ยนใจเธอเป็นอีกดวง เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกลแต่เวลาพาเราให้ไกลกันรู้บ้างไหมคนไกลยังคงหวั่นไหวเมื่อเขามองดูภาพเธอทีไรน้ำ
เอาล่ะ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปนู้นนะ อะไรอะ อ่านข้อมูลประกอบตรงนี้ เอา นี่เอาไหม เข้าไม่ได้ ก็ เฮ้ย เดี๋ยว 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 แสดงว่าเราต้องโหลดใช่ไหม ต้องโหลดใช่ไหม เอาล่ะค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะ ส่วน Deeeer Simulator ภาคสองเนี่ยเราจะกลับมาเล่นไหม ก็รอติดตามดูอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ